สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะฮะก็ฝากคุณผู้ชมนะครับมาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel ด้วยแล้วกันนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากพลาดฟังเพลงเพราะแบบนี้นะฮะและคุณผู้ชมเนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะและช่อง วาไรตี้ Channel เราเนี่ยก็นำเพลงของคุณยุ้ยมาลงในช่อง วาไรตี้ Channel บ่อยๆนะก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มาติดตามช่อง วาไรตี้ Channel อีกตามเคยนะครับวันนี้ก็มารีวิวละครอีกครั้งนะครับที่ผมไม่ได้มารีวิวเลยเนี่ยก็เพราะว่าผมอยากดูละครเรื่องนี้ให้มันแน่ใจชัดๆก่อนนะครับก็จะมารีวิวเรื่องแม่เบี้ยนั่นเองนะครับก็เป็นละครฟอร์มยักษ์แห่งปีของทาง ช่อง 7เลยนะต้องผมบอกก่อนเลยครับว่าชมเชยนักแสดงหน่อย นะต้องขอชมเชยนักแสดงนะครับถือว่าเป็นนักแสดง คุณภาพจริงๆนะที่ เล่นละครเรื่องนี้นะ ละครเรื่องนี้ถือว่าถามว่ามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันเนาะต้องบอกว่าละครเรื่องนี้นะบทบาทของนักแสดงแต่ละคนเนี่ยถือว่า ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีแต่เสียงเดียวคือบททำไม ผมไม่รู้นะว่าทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะฮะว่าดำเนินเรื่องช้าไปนิดเดียว นิดนึงเองนะ หรือว่าเป็นเพราะละครไม่รู้นะ นั่นผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะละครนั่นแหละเพราะว่า ถ้าเป็นภาพยนตร์น่ะ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็จบแล้วถูกปะแต่ถ้าเป็นละครเนี่ยจะเป็น EP ผมคิดว่าน่าจะเป็นดำเนินการเกี่ยวกับละครนะ แล้วก็ความละเอียดของละครเรื่องนี้คือคุณภาพดีครับ คุณภาพชัดเจน แล้วก็เล่าถึงได้ง่ายเข้าใจง่ายมากกว่าภาพยนตร์นิดนึง แต่นะถ้าผมเทียบได้นะผมอยากจะเทียบกับภาพยนตร์กับเวอร์ชันละครผมว่า แต่หลายคนอาจจะดูมุมมอง erotic นะ ถามว่าละคร erotic มีไหม ผมดูแล้วนะค่อนข้างมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้ว่าวิวแบบว้าวแบบในละครในแบบในหนังอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่เนาะเพราะว่า ถ้าทำแบบในหนังเลยแบบ love scene ได้เยอะเลยเนี่ยในหนังเนี่ยในละครเนี่ย มันจะติดเรทเพราะว่า ถ้าถามว่าทำไมติดเรทเพราะว่า เด็กๆต่ำอายุกว่า18 ปีอ่ะดูค่อนข้างเยอะนะละครช่อง 7นะ ก็ ชมเชยอย่างหนึ่งก็คือ การ มี CG ด้วยมี CG กับงูอ่ะนะอันนี้ผมชอบก็คืองูเนี่ย มันของจริงเลยนะ แต่ตัวมันค่อนข้างใหญ่อ่ะค่อนข้างใหญ่นิดนึง ในสภาพตัวสายยางอ่ะเหมือนสายยาง เล็กๆอ่ะประมาณนั้นเลย <laughs> ก็ไม่รู้ดิสำหรับผมคนอื่นมองยังไงผมก็ไม่รู้นะแต่สำหรับผมว่า ถ้าถามว่า CG ของ แม่เบี้ยเนี่ยทำมาดีไหม ผมคิดว่าค่อนข้างดีนะโอเคเลยอ่ะ และที่เมื่อคืนผมดูเมื่อคืนเนี้ย ชอบฉากหนึ่ง ในหนังจะเห็นแต่ขูดมะพร้าวเซ็กซี่เซ็กซี่ใช่ไหมแต่ในละครนี่เราจะเห็นแบบ คั้นกะทิ คืออันเนี้ยคือมันซึ่งแหวกแนวกับ หนังไปนิดนึง นะฮะ ก็มุมมองละครกับหนังเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างนะ เพราะว่าในหนังเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องหึงหวงอะไรเกี่ยวกับเมียน้อยเมียหลวงเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ในละครเนี่ยเราจะมี เล่าถึงละครแบบยุคปัจจุบันเลยอ่ะแบบ เมียหลวงเมียน้อยอะไรประมาณเนี้ยมันจะพูดถึงได้ดีนะคอละครก็ไม่ควรพลาดนะครับ ก็ถ้าถามว่า เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างไป ตามภาพยนตร์มากน้อยแค่ไหนอันนี้ผมก็ พูดได้เลยครับว่ามันก็ถามว่ามีตรงกับภาพยนตร์ไหมมันก็มีอ่ะ นะฮะมันก็มีอยู่ มันก็มีค่อนข้าง ผมไม่รู้ดิว่ามันเยอะค่อนข้างแค่ไหนครับว่าปกติช่อง 7ผมเองก็ไม่ค่อยได้ดูมากน้อยเท่าไหร่ นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันอีก นะครับก็อย่าลืมติดตามชมแล้วกันนะครับใครที่ชอบแนวรีวิวละครแนะนำละครใหม่ๆเนี่ยก็ติดตามช่องเราได้นะฮะกับช่อง วาไรตี้ Channel นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันเดี๋ยวก่อนจากกันนะครับเดือนหน้าเดือนกันยาเนาะผมมีโปรเจกต์พิเศษนะครับ มีโปรเจกต์อะไร เป็นโปรเจกต์ครั้งแรกในชีวิตนะฮะเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะครับที่เราร่วมกับคุณยุ้ย Channel มาโดยตลอดนะ จะเป็นคลิปอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมนะ หลายๆคนน่าจะเห็นโพสต์ที่ผมประกาศเอาไว้แล้วนะครับโอเคก็เจอกันใหม่ครับครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ